ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านอรุณทองบางบอนสามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะภายนอกมีลานจอดรถนะคะไม่หนึ่งคันหรือว่าสองคันนะคะ แล้วก็เข้ามาภายในบ้านนะคะ ก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นได้นะคะ ห้องโถงค่ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นเหมือนเป็น อันนี้เป็นห้องอะไรคะ ห้องนอน อันนี้ห้องนอนอันนี้ห้องอเนกประสงค์หรือห้องนอนก็ได้นะ ก็จะมีเป็นห้องครัว ทางด้านนี้นะคะ คุณนะคะขออนุญาตขึ้นไปอาบน้ำนี่ค่ะ ขึ้นมาชั้นทางชั้นสองนะคะ ขึ้นมาทางชั้นสองนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ถัดมาอีกห้องหนึ่งก็สามารถเอ่อเป็นห้องนอนหรือว่าห้องพระได้นะคะ แล้วแต่ตามใจเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใช่ไหมคะ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็น ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ขออนุญาตนะคะ ห้องนอนใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนหนึ่งนะคะ
มันก็มีระเบียงจะออกไหมคะ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะพี่ฮันเราไม่เป็นไรแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นระเบียงนะคะ ที่สามารถออกไปทางข้างนอกได้ค่ะ ในห้องนอนมีห้องน้ำไหมคะหรือว่ามีเป็นหอสองห้องน้ำใช่ไหมคะ ค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาที่ ไลน์ แอท Propso สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมาย วันและเวลา เพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าสนใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่า หรือซื้อได้ทันทีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Propso โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอท Propso Facebook แอท Propso.